ยามเย็นของวันอาทิตย์นะวันนี้วันอาทิตย์นะ ช่างหยุดก็หยุดแหละก็วันนี้อยากกิน <coughs> เมนูผัดเผ็ดกบเนี่ยนะ ช่างก็ไปซื้อกบมานะช่างไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตที่ไหนเนี่ยฆ่าเลยพูดเสียงดังฆ่าเนี่ยไม่ได้ฆ่าเลยก็ไปซื้อก็มาไงนี่ไงกบเนี่ยนะ เนี่ยแล้วก็มาสับไง เดี๋ยววันนี้ <laughs> ช่างจะผัดเผ็ดกบให้กินนะ <laughs> ให้กินก็คือช่างกินอะไรให้กินอะช่างกินเองก็ผัดเองอะนะ แต่ว่าเมนูของช่างนะรสจัดจ้านนะเผ็ดสะเด็ดสะเดาสะดิ้งนะไม่เกี่ยวกับใครเลยนะสะดิ้งก็คือมันเป็นแมลงชนิดหนึ่งก็ช่างก็ซื้อมาจริง เอา ซื้อแมลงมาอยู่แต่ว่าซื้อกบมากินก่อนบอกว่าวันนี้อยากกินแบบกบอ่ะอย่าจ้างคงไม่ออกล่าแล้วสมัยหนุ่มมาจ้างหนังกระติกยิงป๊อก มันก็เงือบแล้วไม่เงือบมันก็ตายแต่มีสองอย่าง แล้วก็ไม่เงือบไงนะ ทำเสียงงี้อีกแล้วอ่ะมาเอาเสียงจริงดีกว่านะ วันนี้จ้างก็ไปซื้อเนี่ยแมลงนะเนี่ยไอ้จิ้งหรีดหรืออะไรก็มันสะดิ้งบอกจิ้งหรีดก็ไม่รู้นี่ราคาก็35 บาทนะ มันก็โอเคเอาไว้กินพรุ่งนี้นะหรือมะรืนก็ไม่รู้เอาไว้หลายๆวันเนี่ยกบนะ เนี่ยช่างก็ซื้อเข้ามานะ ดูแล้วมัน ก็ดูเป็นกบแบบมันก็ไม่โดดนะ แต่มันก็เป็นกบเป็นแหละนะช่างไปซื้อมานี่กำลังสับนะ เดี๋ยวช่างวันนี้ทำเมนูผัดเผ็ดกบทำเสียงงี้ก็อ่ะทำเสียงปกติดีกว่า วันนี้เราจะทำผัดเผ็ดกบกินนะเดี๋ยวช่างจะทำการตำพริกแกงนะพริกแกงช่างก็มีนะอย่างน้อยก็พริกแห้งนะพริกสดนะกระเทียมนะ แล้วก็ <coughs> อะไรอะข่าไคร้นะตามภาษาชาวเหนือนะเขาก็มีเครื่องอย่างนี้แหละนะ อันนี้ทำเสียงปกตินะถ้าเสียงไม่ปกติมันก็เป็นอย่างตอนแรกอะนะ แล้วก็ผัดของช่างนะจะผัดแห้งๆนะ ก็เรียกว่าใส่ ยอดชะอมนะ ตอนนี้ก็ตัดมันหมดแล้ว ชะอมมัน รู้สึกว่ามันมีแต่ใบมันยอดมันโดนตัดมาเมื่อกี้เองนะ ก็เดี๋ยวช่างก็ทำการผัดให้ดูแล้วมาดูตอนที่มันเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะ เมนูนี้ก็คือ ผัดเผ็ดกบ ใส่ยอดชะอม เดี๋ยวจะดูว่าเป็นยังไงนะมาติดตามดูว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ช่างก็ทำการสับเนี่ย <coughs> สับกบเนี่ยนะ <coughs> ช่างก็นั่งสับอยู่เนี่ยเห็นไหม เนี่ยก็สับอย่างเงี้ย เราก็สับอย่างเงี้ยก็ซื้อกันมาเนี่ย ก็ซื้อมาแล้วไปตลาดนัดเขาเรียกตลาดนัดเนาะ ทุกบ้านนะก็ต้องมีตลาดนัดเนี่ยสับเลยนะ กำลังสับนะ ทำให้บ้านเขาก็ตำพริกแกงเนี่ยนะช่างก็สับนะแบ่งหน้าที่กันทำงานนะ ทำกินอะไรไม่ทำงานเนี่ยกำลังสับ ทำไมสับช้าถ้าสับเร็วก็ได้ เนี่ยสับเงี้ยนะ สับ ก็สับให้มันละเอียดนี่แหละแล้วแต่ใครจะละเอียดเลยก็ซ่อมรถแล้วก็ต้องมาทำกับข้าวมันจะเป็นอะไรมันก็ไม่ต่างกันเลย โอ้ ซ่อมรถก็ซ่อมได้ทำข้าวมันจะเป็นอะไรเนี่ย นะ เนี่ยก็สับเนี่ยเนี่ยก็ช่วยกันไง จะได้กินเร็วไม่ใช่ให้คนใดคนหนึ่งทำก็เหนื่อยเอง ช่างก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีงานแล้วงานหมดแล้วเคลียร์หมดแล้ววันนี้วันอาทิตย์ มีอยู่แต่พรุ่งนี้ต้องทำเร็วเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างก็ต้องส่งสปาร์กเลย <laughs> อะไรมาแล้วก็สั่งอะไรนะ ก็เลยเอ้ยวันนี้ไปซื้ออะไรมาทำกินดีกว่าก็อยากกินกบ <coughs> ผัดเผ็ดกบนะเนี่ยช่างก็สับให้ดูอย่างเงี้ยนะ มันก็ได้แล้วแหละ <coughs> แต่ก็สับสับสับให้ดูก็ทุกคนก็สับเป็นหมดแหละก็ไม่ต้องสับเยอะหรอกก็สับเป็นกันหมดแล้ว เนี่ย เอ้ย <coughs> ไอ้นี่หนังอ่ะทำไงวะเนี่ยเดี๋ยวช่างไม่กินหนังกบด้วย <coughs> แต่บางคนก็เอาไปทอดแต่เขาบอกก็แล้วแต่คนชอบกินเนาะ เอาแต่ว่า ทอดก็ไม่ทอดก็ดูช่างเดี๋ยวจะใส่ผัดรวมกันเลยกินไม่กินก็ต้องกินนะ ปกติช่างก็ไม่ได้ค่อยกินหนังหรอกเราเขาทำมาอย่างนี้นะจะต้องกินเองนะ ไม่ต้องแปลกหรอกอ่ะเดี๋ยวลองดูว่ามันจะเป็นไงอ่ะลอง อ่ะ เนี่ย เทรวมกันแล้วนะ แล้วค่อยๆเคี่ยออกมาได้ว่าจะสับยังไงก็คนไม่กินน่ะนะ แต่ว่า ก็ลองดูนะกินแล้วไม่กินก็ลองสับไปนะ ค่อยๆสับแล้วกันนะ ลองดูนะ เนี่ยมันก็สับไม่เข้าหรอกก็เหนียวก็ช่างมันไม่เป็นไรหรอก ช่างเขาไม่ช่างมันสับดูนะ ขาดไม่ขาดแล้วแต่เหอะอ่ะสับดูนะอ่ะ มาสับดูนะ นะความสั่นไหวความใส่กระเทือนดูจากไอ้นี่นะดูจากขวดเห็นไหม แล้วมันมีโมเมนต์อะไรของเขาก็ไม่รู้มันเต้นด้วยนะเห็นไหม มันก็ไม่เข้าใจทำไมเต้นเอาก็แล้วแต่เขานะอ่ะนะเอาอันนี้มาหนุนหน่อยเขาบอกไม่ต้องเต้นอ่ะแล้วมันจะเต้นไหมเดี๋ยวมันไม่เต้นแล้วเขาบอกเอาผ้ามาลองแล้วมันไม่เต้นเดี๋ยวช่างจะทำให้ดูว่ามันจะเต้นแล้วไม่เต้นอ่ะถ้ามันเต้นอยู่ก็มีหาท่านไม่เต้นอยู่ก็ไม่หานะ ก็มันยังเต้นอยู่เหมือนเดิมเห็นไหมก็ถ่ายมันเดี๋ยวฮะ ก็มันยังเต้นอยู่นั่นแหละก็มันอยากเต้นมันอยากสนุกก็เรื่องเขานะไม่ใช่เรื่องของมันนะ ก็มันยังเต้นเหมือนเดิมนะ <coughs> เขาบอกว่าสับทีๆหน่อยนะคนมีพลังร่างกายอันแข็งแรงต้องสับทีๆหน่อยอย่างเงี้ย นะ เนี่ย สับให้แรงๆให้ทีๆแล้วเขาบอกเงี้ยร่างกายแข็งแรงทำเสียงเงี้ย ก็ไม่ได้ทำจริงอ่ะเอาไปเรื่องจริงเรื่องจังแล้วกันนะ วันนี้ก็ไปตลาดนัดมาก็ซื้อเห็นกบก็อยากกินเนาะ ก็เลย <coughs> ช่วยแม่เขาสับแม่เขาตำพริกแกงอยู่นะ เดี๋ยวก็ย่างก็จะกินผัดเป็ดกบทำเป็ดกบจากแบบบ้านๆนะ ไม่มีหวานไม่มีอะไรแล้วบ้านๆแล้วคือแบบเผ็ดๆเลยนะเผ็ดๆแบบเอาสะใจเลย ก็ช่างกำลังสับอยู่นะเขาก็ตำพริกแกง ก็ต้องช่วยกันนะ ก็ตอนนี้ช่างไม่มีงานทำปกติช่างก็ยังไม่หยุดหรอกก็ทำงานไปงั้นแหละแต่ทีนี้วันอาทิตย์นะวันหยุดของช่างก็คือ วันหยุดเราขอให้มีอะไรทำแบบ แบบครอบครัวนะอยากกินอะไรก็ทำนะแต่บ้านเขาไม่กินหรอกแต่บ้านเขา ก็ไม่ชอบกินกบอย่างชาติหรอก ช่างชาติเขากินอย่างเงี้ยนะ อ่ะก็ได้แล้วนะช่างชาติก็สับเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะผัดนะ <coughs> เนี่ยเห็นไหม เนี่ยกบก็เสร็จแล้ว นี่คือกบนะ แต่บางคนบอกอ้าวช่างชาติไหนบอกกบหน้าตาเป็นเงี้ยอ้าวมันสับแล้วมันก็ต้องเป็นงี้เอง นี่ช่างชาติก็เตรียมเนี่ย <coughs> เนี่ยพริกเนาะเรียกลูกโดดเนี่ย พริกแกงนะ เอาให้ชัดๆเลยพริกแกง นี่กบ <coughs> ที่ช่างชาติสับเมื่อกี้เดี๋ยว ช่างชาติจะผัดเผ็ดใส่ใบกะเพราแล้วก็ใส่ เขาเรียกชะอมนะ คนเหนือเขาจะใส่ชะอมนี่แหละแต่ว่าแล้วแต่คนจะใส่อะไรก็เรากินอะไรก็ใส่ไปนะกินมะเขือพวงมะเขือขืนมะเขืออะไรก็แล้วแต่เราใส่นะ พูดก็น้ำลายไหลเห็นพริกไงเดี๋ยวลองสักชิมสักนิดหนึ่งนะ น้ำลายไหลดูที่เป็นไงรสชาติ เดี๋ยว อร่อย โอ้โห FC น้ำลายไหลดูเงี้ยเดี๋ยวเอาอีกนิดนึง ช่างชาติกินแล้วติดใจอร่อยอ่ะนะ ดูสิ รสชาติกลมกล่อมเลย ก็ <coughs> แล้วเสร็จแล้วจะปรุงอะไรอีกนิดหนึ่งก็แล้วแต่จะปรุงนะตอนนี้น้ำลาย อร่อยนะ แม่บ้านเขาก็นั่งตำอยู่ อาจารย์บอกตัวเอง เดี๋ยวเราช่วยตำนะเจ้าเนาะ เราเป็นผู้ชายก็ต้องแข็งแรงนะ แล้วก็ช่วยแม่บ้าน <coughs> ตำนิดนึงนะ แกมาไงก็ขอพระอภัยมณีเพราะว่าเวลาพูดเยอะนะก็เนี่ยเดี๋ยวต้องชาติจุดแก๊สก่อนนะ ตอนนี้จะจุดแก๊สแล้วนะ <coughs> ระวังให้ดีนับ1 2 3มือปีบ่ายนะ นับ1 2 3แล้วก็มือปีบ่ายแล้วจุดแก๊สก่อนบึ้มนะ ติดแล้ว ติดยังวะฮะติดแล้วดินะ นี่มีแสงขึ้นมาแล้วนะเขาเรียกแสงสว่าง เผาท้าก่อนเผาท้าให้ร้อนก่อนตอนนี้ล้างใหม่ๆเนี่ยมันยังไม่เปลี่ยนนะ ไม่ต้องไปซีเรียสก็ท้าทำไมเป็นงี้เอาก็อยู่ต่างจังหวัดก็เป็นงี้เอง ก็เหมือนเราไปเข้าแคมป์แล้วกันคิดง่ายๆเข้าแคมป์อ่ะนะ เข้าแคมป์ก็มีอะไรก็ใช้ไปนะ เดี๋ยว <coughs> มันก็ต้องดูดีกว่านี้แหละแต่ว่าตอนนี้ก็ทำอะไรก็ทำไปก่อนเถอะ <coughs> นะ เอาอยู่กลางป่ากลางดงก็เหมือนกับมีเต็นท์ก็นอนได้นะ ช่างชอบชีวิตอย่างเงี้ยบรรยากาศนะเงียบกริบรถก็ไม่มีวิ่งนะนานๆวิ่งคันหนึ่งก็อยู่ในป่าเนี่ยนะบรรยากาศก็เย็นเย็นหนาวหนาวเหนือก็ต้องหนาวอยู่แล้วนะ แต่ช่างก็ถอดเสื้อตอนนี้ <laughs> จะให้ดูยังไงก็จะให้ดูว่าถอดเสื้อจริงไหมก็ไม่อยากให้ดูด้วยเห็นนม <laughs> น่ะหัวเราะอีกแล้วมาตอนนี้ก็จะมาใส่น้ำมันน้ำมันอยู่ไหนวะ อยู่นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวช่างชาติก็จะผัดให้ดูเนาะ <coughs> ว่า <coughs> ช่างชาติก็ทำกับข้าวได้นะ ก็ปกติเมื่อก่อนทำไม่ได้หรอกสมัยหนุ่มมันก็เจียวไข่กินอย่างเดียวเท่านั้นแหละ แต่พออยู่ไปอยู่มาเริ่มอยู่คนเดียวเริ่ม อยากทำอะไรก็ทำนะเอาใส่น้ำมันก่อนนะนี่ใส่น้ำมันประมาณนี้แหละ เอ้ยประมาณฮะ ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวมันก็แห้ง นะเราไม่แห้งก็ตักออกนะ พอใส่น้ำมันเสร็จเดี๋ยวก็ช่างก็ใส่ อะไรมาจากไหนวะเนี่ยอ๋อน้ำค้างน้ำค้างตอนนี้ น้ำค้างเริ่มลงแล้ว ภาคเหนือน้ำค้างแรงนะ ตอนนี้นะ แล้วก็ต้องอ่อนไฟนะนี่เร่งไฟอ่อนไฟแล้วตอนนี้อ่อนไฟนะ ดูอ่อนจริงเนี่ยอย่างเงี้ยเงี้ยเงี้ยเดี๋ยวไหม้นะไม่อ่อนนะไหม้นะอ่ะ หลังจากนั้นใส่พริกแกงเลยบึบให้อ่ะ ฮะ นะ <coughs> เนี่ยตอนนี้ก็ช่างแค่ก็จะใส่พริกแกงนะ เนี่ยพริกแกงนะเนี่ยพริกแกงเนี่ย โอ้โหเยอะ บางช่างทำไมใส่เยอะก็ช่างชาติชอบอะไรที่เผ็ดๆไง อุ้ย แต่ไอ้นั้นอยู่ไหนมาได้ดูก่อนเอาไม่เป็นไรเราใช้นี่คนก็ได้ เนี่ย ไฟอ่อนนะอย่างเงี้ยโอ้พริกแกงเยอะมากเลยเห็นไหมเต็มเลยเยอะจริง คั่วก่อนคั่วก่อนนะเขาเรียกคั่ว คั่วหรือผัดก็ได้แล้วแต่โอ้โหหอมมากเลย โอ้โหไอเลยไม่จามเลย มีจามไอ ว้า ก็โอ้ ขออภัยนะนี่เป็นธรรมชาติที่สุดแล้วเพราะว่า <coughs> อาจารย์ไม่มีการตัดต่อนะตามจริง โอ้ย <coughs> เดี๋ยวหลบกระทะก่อนโอ้ ตัวเองเอาไอ้ตอนน่ะ <coughs> นี่คือพริกแกงนะพริกแกงแบบธรรมชาติเลยก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวช่างชาติจะบอกนะ ก็มีพริกกระเทียมข่าตะไคร้นะ ยกเว้นใบมะกรูดผิวมะกรูดไม่มีนะมันมืดแล้ว นี่เขาเอามาให้แล้วนี่ไงฮ่าสั่งได้เดี๋ยวก็ลอยมาแล้วดีไม่เคลี้ยงมา <laughs> เนี่ยพูดเล่นรักดองหยอกเล่นอ่ะแล้วก็เนี่ย นะ <coughs> ทำไมช่างต้องเคาะ ของอะไรก็ต้องมีเคาะเองนะแต่ช่างไม่ เขาเรียกว่าไม่ควงกระทะนะไม่เกี่ยวหรอกความอร่อยไม่ต้องไปเขย่ากระทะนะ เนี่ยคั่ว ก็แล้วแต่คนจะชอบกินแบบไหนเนาะ แล้วช่างเขาชอบกินของช่างเงี้ยอ่ะ คั่วอย่างนี้นะคั่วอย่างนี้นะคั่วหอมแต่รู้สึกตอนนี้หอมแล้ว พอหอมนะ แล้วสูตรของชาติก็คือเวลามันหอมแล้วเฮ้ย ทำเป็นแห้งล่ะ อ่ะ เจ้าชาติเราเป็นคนชอบแบบถ้าอะไรแห้งนะมันจะไหม้นะ อ่ะก็ใส่ไปนะใส่น้ำมันเนาะ ใส่น้ำมันไปนิดหนึ่งไม่ให้มันแห้งอ่ะนะ เพราะ ถ้าผัดเผ็ดกบนะช่างจะไม่ใส่ ซอสนะ เราจะเป็นคนธรรมชาตินะ เนี่ยใส่เงี้ยใส่แบบที่ธรรมชาติที่สุดแล้วเนี่ยคือน้ำมันไม่ให้มันไหม้อ่ะนะ ไม่ให้มันไหม้นะอย่างเงี้ย แต่ว่า <coughs> โอ้โห <coughs> ขออภัยนะมันฉุนจริงๆนะถ้าใครดูจะไม่ต้องน้ำลายไหลนะ นี่คือผัดเผ็ดกบนะ เนี่ย <coughs> กบนะช่างใส่กบเลยนะ ตอนนี้อย่าให้มันไหม้นะให้มันแค่หอมนะถ้าไหม้ไม่ได้นะไหม้ขมนะนั่งบ่อยนะ ช่างเคยลองผิดลองถูกมาก่อนจะทำจุดนี้ถึงจุดนี้ได้นะ โอ้โหจะผัดไปนะมันขมนะ แต่ว่าถ้าหอมป๊อปนี่ก็เอากบใส่เลยเนี่ยอย่างเงี้ยกบใส่เนี่ยไม่ใส่เลยแล้วเลยก็ทานแล้วตกนะมาอ่ะแล้วก็ค่อยๆปัด นี่กระทะก็โยกไปโยกมาก็เรื่องของกระทะทั้งมาเถอะก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องมันเนี่ยเคาะหน่อยนะมันติดไงนะ เนี่ยผัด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 ไปนะ ไฟอ่อนนะไม่ต้องไฟแรงนะ ไม่จำเป็นอะไฟแรงเดี๋ยวไหม้นะ ทีนี้นะแล้วผัดก่อนนะ ไม่รู้อะช่างก็ไม่ได้เป็นกุ๊กที่ไหนอะแต่ <coughs> ไอ้เรื่องผัดเผ็ดกบผัดเผ็ดไอ้ปลาไหลผัดเผ็ดอะไรก็ช่าง ชอบมา ชอบแล้วทำตั้งแต่เด็กอะจะรู้ว่าผัดอย่างนี้นะมันถูกปากถูกใจนะ นะ แล้วก็ผัดไปนะ <coughs> นี่คือธรรมชาติที่สุดแล้วนะ ไม่ต้องถ่ายแล้วถ่ายกระทะไก่นี่อย่างเดียวแล้วคนๆเงี้ยคนไปเรื่อยห้ามหยุดคนนะ แล้วห้ามหยุดกวนหรือห้ามหยุดคนหรือห้ามหยุดอะไรก็ไม่รู้อ่ะมา เนี่ยเขาเริ่มแล้วมาแต่น้ำมันนี่มันทำให้ไม่ให้ติดกระทะที่ใส่น้ำมันนะแต่ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่เยอะเขาก็ไม่เรียกว่าผัดเรียกว่าทอดเนี่ยใส่ประมาณนี้นะ ช่างไม่ได้ทำอาหารนะแต่ตอนนี้มันค่ำแล้วช่างก็ทำกับข้าว จะทำกับข้าวไม่รู้จะเอาอะไรคลิปอะไรลงพรุ่งนี้นะอะไรมาแล้วเดี๋ยวถ้ามันจะทำสปาร์กอะนะ เดี๋ยวจะได้เห็น อะไรมาแล้วนัดเขาไว้3 วันรอสัก4 วันเพราะว่าอะไรมันต้องสั่งนะ ยังไม่พูดถึงรถเลยหรือพูดถึงทำกับข้าวตอนนี้ก็มันเริ่มสุกแล้วไงมันเริ่มเด้ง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 เนื้อเริ่มเด้งนะ
ยูทูบอะ ติดตามเราได้ น่าจะมีตัวปิดอ่ะ
<coughs> อ่ะตอนนี้ช่างก็เริ่มกำลังผัดนะกำลังเด้งเนี่ยกำลังเด้งถามว่าสุกไหมตอนนี้สุกแล้วกินได้แล้วแต่ว่า เขาดูว่าจากการเนื้อเด้งอ่ะ <coughs> ถ้าเนื้อเด้งก็คือสุกแต่ว่าตอนนี้สุกยังแต่ช่างเอาอีกสักนิดไป เพราะว่าไม่ได้อยากกินไอ้กึมดิบกึมสุกนะ แต่ตอนนี้เนื้อกำลังแบบหลุดออกจากตัวกันเพราะว่า เขาเรียกลวนลวนลวนอ่ะเนื้อมันจะเด้งไปเด้งมาแล้วมันจะลวนนะเขาเรียกลวนนะ สมัยเด็กช่างก็ทำเป็นแล้วไม่มีใครทำเป็นแล้วก็ต้องดูพ่อแม่ทำหรือว่าดูญาติพี่น้องหรือว่าดูจาก ที่เขาทำกับข้าวกันนะตอนนี้ช่างก็เนี่ยแต่รสชาติแล้วแต่เรานะ <coughs> เราจะกินแบบไหนก็เราจัดเอาเนี่ยตอนนี้ก็คือเนี่ยได้แต่เปิดไฟอ่อนนะ จะเปิดไฟแรงก็ไหม้หมดเลยนะเดี๋ยวช่างจะให้ดูไฟตอนนี้ประมาณไหนวะ
เนี่ย ปิดด้านแล้ว
เนี่ยตอนนี้นะ ตอนนี้ก็ประมาณนี้
ด้าน เออ
ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะ ตอนนี้ประมาณนี้เราก็เลย ผัดเนี่ยเดี๋ยวก็ใส่ใบกะเพราแล้วนะ แต่ก่อนจะใส่ใบกะเพราเราก็ใส่นี่ก่อนไงเพราะว่านี่คือลูกโดดนะเข้าไป เนี่ย ถ้าใครกินเผ็ดนะ ถ้าใครไม่กินเผ็ดก็แล้วแต่เนี่ยเห็นไหมพริกทั้งนั้นเลย เนี่ยแต่ช่างกินเผ็ดเนี่ย นะเข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปก่อนนะ เข้าไปเงี้ย <coughs> แล้วก็เนี่ย แล้วว่าทำไมคนก็ต้องเคาะกระทะก็ไม่รู้ช่างเห็นเขาเคาะตามไปงั้นอ่ะเคาะแล้วอร่อยก็ ก็ถูกต้องอ่ะนะ อ่ะ เพราะเรา <coughs> ก็ทำไปนะ ช่างคนต่างจังหวัด <coughs> มีอะไรก็กิน ตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ว่า ถนัดที่สุดก็คือผัดเผ็ดนะอย่างเงี้ยผัดเผ็ดคือ ช่างผัดเผ็ดตั้งแต่เด็กแล้ว <coughs> นี่ไม่รู้ว่าคนชอบรสจัดเนาะ คนชอบกินเผ็ดนะ สีสันมันก็เริ่มมันก็โอเคแล้วตอนนี้มันก็อร่อยแล้วแหละแต่ว่าเราก็ต้องขาดกะเพราตอนนี้เราจะใส่กะเพรานะ แต่ว่าก่อนที่จะใส่กะเพราช่างขอชิมก่อนนะ เดี๋ยวถ้าชิมแล้วช่างจะบอกว่ารสชาติเป็นไงนะ ตอนนี้ช่างชาติชิมดูแล้วนะ <coughs> ก็แล้วแต่คนชอบเนาะเดี๋ยวตักมาชิมให้ดูอีกครั้งก็ได้แต่ชิมดูแล้วเนี่ยตักแล้วนะ ตักมาชิมก่อนนะ เดี๋ยวชิมก่อนนะชิมแล้วนะเดี๋ยวจะให้ดูไงกล้องมันน่าชิมก่อนเดี๋ยวจะบอกนะ ว้า อร่อยนะ เดี๋ยว อีกนิดนึงก็อร่อยไงติดใจนะชิมอีกทีนะ นะ กบ นี่ยังไม่ใส่ไอ้นั่นนะ เขาเรียกอะไรชะอมนะ รสชาติได้แล้ว แต่ว่าขาดอะไรรู้ไหม ถ้าเราใส่ชะอมนะ เราโรยน้ำปลานิดนึงก็คือความหอมน้ำปลานะ มันจะเพิ่มความหอมรสชาติเนี่ยจะอร่อยมากเลยนะ เดี๋ยวช่างเราทำการใส่ ยอดชะอมนะ แล้วก็สาดด้วยน้ำปลาไม่ต้องสาดไม่ต้องเหยาะไม่ต้องเรียกก็สาดแล้วกัน มากน้อยก็แล้วแต่นะ มันจะมีความหอมของน้ำปลา น้ำปลาไม่ใช่เค็มนะมันจะมีรสชาติหวานในตัวนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจริงอย่างที่ช่างบอกไหมนะช่างชาติก็ทำกับข้าวกินเดี๋ยวก็รู้ นี่นะเนี่ยตอนนี้ช่างก็เสร็จแล้วนะ ช่างก็ผัดจนประมาณนี้แหละนะใส่ใบกะเพราใส่ไอ้เนี่ยชะอมนะ ใส่ลูกโดดนะแต่ว่ากระทะเนี่ยมันจะมีเขาเรียกความไหม้ของกระทะเนี่ยช่างเขาขูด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 นะ ว่าช่างชอบกินอะไรที่แห้งๆนะแห้งๆเงี้ยนะ แล้วกินข้าวกินกับข้าวร้อนๆนะนี่คือผัดเผ็ดกบนะ เมนูนี้คือผัดเผ็ดกบเดี๋ยวช่างจะใส่จานให้ดูแล้วก็จะรู้ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวคอย